นี่โบแกออกจากงานทำไมอะ
คนเรามันก็ต้องออกมาจาก safe zone กันบ้าง
แล้วหล่อนไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว ทำได้อยู่แล้ว ชิวๆ โอ้ย ขอเอง
ทำไงยอดขายเยอะๆปังๆ
ใครก็ได้ช่วยที
เอช่วยได้ค่ะ
เอ
เอ
ครับ AIS SME
อีก 5 นาทีไลฟ์ให้ปังเลยนะคะ
สีเขียวสีนำโชคคุณแอร์3ตัวได้เลยค่ะ FY ขนาดนี้น่ารักมากสวยมากค่ะตัวนี้คุณชายใหม่9ตัวได้เลยค่ะ
AIS SME มีบริการครบครอบคลุมทุกธุรกิจคลิกเดียวขายได้เลย
ไม่ใช่แค่เริ่มต้นแต่ทุก SME เราช่วยได้ ถ้าอยากมีออฟฟิศก็ต้องเพิ่มยอดบริการ digital marketing และ IT
โอ้
เราช่วยได้ เน็ตไฟเบอร์ความเร็วสูงจะทำให้ Conference Call ไม่มีสะดุด
ปิดดีลได้3ประเทศแล้ว
เย้ เราช่วยได้พร้อมให้คำแนะนำต่อยอดธุรกิจเราช่วยได้
AIS SME บริการครบตอบโจทย์ทุกประเภทธุรกิจง่ายมั่นใจครบทุกมิติ AIS SME เพื่อนที่มั่นใจได้ทุกเรื่อง SME สมัครได้เลยที่ AIS SME เว็บไซต์และ AIS Shop ทั่วประเทศ